ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สามร้อยเจ็ดสิบสอง นอกจากกรณีที่กล่าวไว้ในสองมาตราก่อน ถ้าการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัย เพราะเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง อันจะโทษฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดก็ไม่ได้ไซร้ ท่านว่าลูกหนี้หามีสิทธิ์จะรับชำระหนี้ตอบแทนไม่ วรรคสอง ถ้าการชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัย เพราะเหตุอย่างใดอย่างหนึ่ง อันจะโทษเจ้าหนี้ได้ ลูกหนี้ก็หาเสียสิทธิ์ที่จะรับชำระหนี้ตอบแทนไม่ แต่ว่าลูกหนี้ได้อะไรไว้ เพราะการปลดหนี้ก็ดี หรือใช้คุณวุฒิความสามารถของตนเป็นประการอื่น เป็นเหตุให้ได้อะไรมา หรือแกล้งละเลยเสีย ไม่ขวนขวายเอาอะไรที่สามารถจะทำได้ก็ดี มากน้อยเท่าไร จะต้องเอามาหักกับจำนวน อันตนจะได้รับชำระหนี้ตอบแทน วิธีเดียวกันนี้ ท่านให้ใช้ตลอดถึง กรณีที่การชำระหนี้อันฝ่ายหนึ่งยังค้างชำระอยู่นั้น ตกเป็นพ้นวิสัย เพราะพฤติการอันใดอันหนึ่ง ซึ่งฝ่ายนั้นมิต้องรับผิดชอบ ในเวลาเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งผิดนัดไม่ชำระหนี้